สามสวัสดีค่ะอันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเล่นน้ำ
วันนี้จะมาทำอะไร
มาเล่นน้ำนะคะ
เล่นน้ำโชว์เพื่อนๆหน่อยหุยเรามีห่วงยางเป็นรูปอะไร
เป็นลูกหงส์เย้
หงส์
หงส์ช้างค่ะ
แล้วอันนี้อะไรนะคะ
ช้างค่ะ
อ๋อ รูปช้าง โอ้ดูพี่ต้นน้ำ
นี่นะคะเราเล่นกันแบบนี้เต็มเลยนะ
โอ้ย อัน เดี๋ยว เจ๊แนะนำตัวดิเจ๊ชื่ออะไร
นะ ขิงชื่อน้ำขิงนะทองทองพักอีค่ะจ้าจุดพี่พี่ไปจัด
โอเค อันอันนี้ชื่ออะไรครับ
เออพี่ปาครับ
พี่ปัง แล้วตัวสองตัวนี้ชื่ออะไรครับ สองตัว สองตัว <laughs> สองตัวนี้ไม่แนะนำตัวเลย อ่า น้อง น้องกำลังเติมน้ำนะ น้องต้นข้าวกำลังเติมน้ำอยู่
กำลังเติมน้ำอยู่
นี่สระว่ายน้ำของเด็กๆ
ว้าวเอาอาหารมาให้กินได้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 กับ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 
เอ้า เป็ดกินน้ำเหรอ เอาเป็ดกินอาหารเหรอ
เอาไรข้าง
ห่านเหรอลูก
ไม่ใช่
เอามันเป็นห่านเหรอ
อืมน้ำน้ำ
เห็นไหม
อืม
เห็นไหมเห็นไหมน้องเห็นไหม เห็นไหมน้องเห็นไหม
เอ๊ะเราจะไปเจ้าปังอยากอยากไม่พอครับป้าหนูได้ป้าซื้อจะว่ายน้ำอยากอยากว่ายน้ำไปว่ายน้ำไม่ได้หรอกค่ะ
จะว่ายน้ำไปไหน จะว่ายน้ำไปไหน
ถ้างั้นตอนนั้นเดี๋ยวอ้อไปเล่นทางอยากกันไหม
ว้าว พี่ต้นน้ำทำน้ำพุเหรอ
ได้ เอ้ยเอาผ่านนู้นอ้าวเย้ go วิววิววิว go วิว go วิว
อันนี้คือนางเงือกเหรอคะ
ค่ะ นางเงือกดูนี่ค่ะ ติ๊กติ๊กติ๊กแกติ๊กแกติ๊กแก
อ้าว โดนห่านจิกแล้ว
หากนางเงือกไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่านางเงือกมีอาหารให้กิน
วันนี้พี่ต้นน้ำมีพี่ๆมาหาที่บ้านเล่นน้ำกันใช่ไหมครับ
ก็คือพี่น้องขิง
พี่น้ำขิง
พี่ขนมปังนะคะ
พี่ขนมปังค่ะ
มาหาน้องต้นข้าวกับน้องต้นน้ำที่บ้านสวนไอ้ดีดีดีก่อน โอ๊ยโอ๊ย อืมก็นี่ต้องข้าวนะคะก็
นี่ครับเราเราเราว่า
ต้องน้ำนะคะก็ตอนนี้เราก็เล่นน้ำกันอยู่
เออโดนโดน
วันนี้ก็เล่นนะ
ไม่เอาค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อ่ะ เออ แล้ว แต่สองเออ บังก็แต่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยดูนะทำแบบนี้นะ อ่ะแล้วป่ะ ป่าต้องเอาหุ่นยางออกเอาหุ่นยางไหนเอาไหนเอาหุ่นยางหุ่นยางมันยาง เอ้ย
พี่ปังนั่นคือห่วงยางอะไรนะ
คือหุ่นยางของ
หงส์อ่ะเมื่อกี้บอกห่านแปว
แตะแตะ
พี่ต้นน้ำนี่คือห่วงยางอะไร
หุ่นยางช้าง
นึกว่าหลอกของ
อุ้ย อุ้ย
อ่า
น้ำก็เด็ก น้ำเลยนี่ให้ให้ฟังให้ฟังด้วยนะคะ น้ำ
อ่าเด็กๆใครใส่ชุดว่ายน้ำรูปอะไรบ้างอ่ะเจ๊ขิงบอกเพื่อนเพื่อนดีว่านี่คือรูปอะไร
อันนี้ก็คือรูปของนี้ค่ะ
มาโพนี่สีอะไร
สี
ชุดน้ำขิงสีอะไร
สีชมพู
สีชมพูอ่ะพี่ปังพี่ปังใส่ชุดว่ายน้ำรูปอะไร
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์พี่ต้นน้ำใส่ชุดว่ายน้ำรูปมิกกี้เมาส์น้องต้นข้าวใส่รูป Baby Shark ดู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  Baby Shark
ช้างว่ายช้างว่ายช้าง น้ำนี่ค่ะไม่อยากหุ่นยางนะ แต่นะ
แต่น้องบ้าง
แต่นะ
แต่น้องบ้าง
แต่นะ
แต่น้องบ้าง
แต่นะเจ๊เจ๊ป้าเขาทำเอาแต่แบบไหมพอแบบนี้ไป เอาไป
โอ้โหตีลังกาลงสระเลย
เอาไปไปวิ่งวิ่งวิ่งไอ้กระโดดเอาวิ่งเลย
โอ้โห
ไอ้สองไอ้เอาไอ้ วิ่งวิ่งวิ่ง จะดาวจะดาว ปิ้ว สไลเดอร์ไหม เนี่ยตรงนี้มีสไลเดอร์โอ้ย สไลเดอร์ได้ไหม
<laughs>
น้ำค่อยๆนะลูกไอ้ยไอ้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 
นี่นะจี๊ดรู้แล้ว ไปเอาสไลเดอร์มาสไลเดอร์ลงสระดีกว่า เจ๊ขิงเจ๊ขิงไปเปิดประตูบอกนะฟิล์มเอาสไลเดอร์ให้เร็ว
ได้ไป เอาน้ำไป
ไปบอกไม่ต้องเข้าบ้านนะอยู่แค่หน้าบ้านแล้วบอกแล้วบอกพ่อฟิล์มเอาสไลเดอร์ให้
เอาของมันมาให้นั่นเป็นยกถูกนู่น รวยไม่เลย
ครับ ตัวไหน
อันนี้ได้ถูกนู่นนะยกกระถางหน่อยเอา
อ๋ออ๋อ
น่าจะติดให้
โอเค มันอยู่ใกล้ กันใกล้กัน
เออเดี๋ยวให้น้องพิมพ์มาไป
ระวัง
ว่ายน้ำไปพ่อลูก
เดี๋ยวต้นป่าต้นป่า
เอาใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีสไลเดอร์สไลเดอร์ลงสระเลย เฮ้ย
ไปไป
โอ้นี่เจ๊ขิงตีขาเห็นไหมตีขาว่ายน้ำตีขาอย่างเงี้ยเห็นไหม
เราเราเราไปเอามา เราไปเอาอะไรมา ได้มันจมน้ำอ่ะ
มาถือให้หน่อยจะไปบอกให้เขาเอาสไลเดอร์มาเนี่ยถือกล่องนี้ได้คลิปอีกคลิป
ไปเลย เราไม่ต้องมีแล้วแล้ว
สไลเดอร์มาแล้ว
ไม่อยากนอน
เราจะสไลเดอร์ลงสระว่ายน้ำอ่ะพี่ต้นน้ำคนแรกเลยเหรอ one two three
แล้ว
อุ้มอุ้มลงให้หน่อย
ตัวแดงอ่ะ
อ่าสไลเดอร์ลงมา เอ้ย
ไปเลยเจ้าเกมหน่อย
อ่าต้องจับสไลเดอร์ไว้เดี๋ยวมันหงายหลัง
เดี๋ยวขอเอาบ้าง ไปเลย
ต่อคิวครับเด็กๆต้องต่อคิวนะ อ่าน้องต้นข้าวลงมา
อะไรเลย นักกันนะ ไป ไปเลยครับ
น้องถอยก่อน น้องถอย
ค่ะ พ่อไอ้ตัว
อ่าสไลเดอร์
ไอเดีย
เก่งมาก
ไอเดีย มีคมอ่ะ
อ่าหนึ่งสองสาม
ไปเลย ไปเลยเห็นไหมเป็นไรเลย
น้องมาแม่เอาลง
อาทำน้องเลย มานี่ ไม่เปล่า ไม่นอนเอาต่อแถว
อ่าพี่ปางลง
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบไปไปแล้ว
โหนับถึงสิบเลย
ไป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 เลย
อ่ะน้องต้นข้าวลง <laughs>
ไปนี่ค่ะ ไปเลยโอ้ย ยังอยู่
โอ้โหเจ๊
พี่ใครอยากจะพาไปเล่นขายายบอกแม่ขิงด้วยว่า แป๊บนึง
<laughs> เจ๊ต้องไปบอกเองหรือเปล่า อ่าทีนี้น้องต้นข้าวจะสไลเดอร์แล้วนะครับ
ใจเด้อเด้อ
ว้าว
ปีหน้า
อีกนิดนึงก่อนอีกนิดนึง
ไป ไปเลยไปเลย
ว้าว
น้องจะได้เลือกได้เลือก
โอ้สไลเดอร์สระน้ำ
ได้เลือก เป็นอะไร
โอ้พี่ปังหันหลังลงเลยเหรอ
ยังไม่เดิน แต่น้อยนี่แหละ ไม่มีเพื่อน อ่ะเราไปเราไป เอาไปลงแล้วไป ไป ไป
โอ้นอนนอนสไลเดอร์นอนลงมาเหมือนเจ๊ก็ได้นะ
แบบไหนอ่ะ
ว้าว ว้าว นี่ดูเจ๊ดูเจ๊ดูเจ๊
น้องทำไม
นอนเลยครับนอน อ้าวเด็กๆมามาสสวัสดีครับจะปิดคลิปแล้วฝากติดตามกดกดฝากฝาก ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องต้นน้ำกับต้นข้าว channel ด้วยนะครับอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ยังยังไม่ทันเท่าไหร่เลย